พี่เน่งพี่เน่งผมว่าจะมาผ่อน iPhone อ่ะมันจะต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ร้านอยู่นี่ไง แต่กูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ มึงลองถามพนักงานในร้านเอา
โอเค โอ้โหเฮียร้านแม่งแต่งอย่างสวยเลยว่ะเชี่ยโคตรชิล
ติดต่อสอบถามอะไรครับ
อ๋อพอดีว่าผมจะมาผ่อนผ่านบัตรประชาชนใบเดียวอะครับผมแล้วก็เอา iPhone มาขายด้วยครับผม
อืม iPhone รุ่นอะไรครับ
เป็น iPhone X ครับผม
iPhone X จะรับซื้ออยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าอยากผ่อนเครื่องอะไรครับผม
อ๋อพอดีว่าอยากผ่อนเป็นมือหนึ่งนะครับผม
ถ้าเป็นมือหนึ่งราคาจะตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเบิกของมาให้ดูแล้วก็ดูราคาไปก่อนนะครับ
ได้ครับ เออน่าสนเว้ยเนี่ยราคาดีด้วย ดาวไม่กี่บาทเอง เนี่ยอย่างแจ่มเลยเว้ย
ของได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูของจริงก่อนได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ
โอเคครับผม พนักงานแม่งหน้าคุ้นๆเว้ย เออ นี่ดีกว่า เออเออเอาเป็นเครื่องนี้แล้วกันครับผมเป็น
อืม
iPhone สิบสามนะ
iPhone สิบสาม วางดาวจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เครื่องของลูกค้าอยู่ที่ สี่พัน บาท ก็ วางดาวอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าอยากรับเลยไหมครับ
รับเลยครับผม
ได้ครับผมเดี๋ยวนั่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้ครับ
เป็นไง ได้ของยัง
ได้แล้วพี่ราคาโคตรแจ่มเลย
เออ ยังไงก็ฝากด้วยนะ HoukandBank Plus อะชอบไหมชอบกดหัวใจกดตาม ไป